เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Bedrock นะครับ อ่า ใน map ที่มีชื่อว่า PHASMOPHOBIA นั่นเองนะครับ
วันนี้เรา มาเอาคลิปแรกนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับผมครับ
ก็วันนี้ผมก็มาเล่นกับคุณภูมินะครับ ช่องคุณภูมิมีชื่อว่า PPCNM Channel อะเนาะอ่า ก็ map นี้เป็น map Phasmophobia อ่านไปดีกว่าเนาะอ่านได้คร่าวๆแหละผู้สร้างก็ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้เป็นเขาบอกว่า no mod no on นะ อันนี้เป็นการปุ่มเริ่มสตาร์ทนะมากดเลย อ่ะกดเลย โอเค
ไม่ครับ
มา โอเค
อะไรด้วยนะ
หนึ่งทับสิบสี่อ๋อเล่นได้เล่นได้สิบสี่คนประมาณนี้ ตอนนี้มีสอง player นะ มากดอีกรอบ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อืม เหมือนเดิมครับ มากด อ่า ไป
ค้างค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเริ่มนะครับ อ่า โอเค อ๋อ มัน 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 อ๋อ มันเป็นกฎหรือเปล่าวะ ผมอ่านไม่ออกก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า เพราะเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษในขนาดนั้นนะ อ่า นี่อะไรเนี่ย
มันโง่ครับมันโง่
โง่กับโง่กันหมดแหละ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเถียงกัน โง่กันหมดแหละ โอเค ก็ถามทำไมว่าคุณภูมิ skin เป็นสตีฟครับ พอดีมันไม่ทันแล้วเนาะ อ่า กดไม่ทันนะ อ่า ก็เลยเอาไป skin นี้ เอ้ย อะไรอ่ะ
หลายรอบแล้วแล้วมันแบบ
อ๋อ อันนี้ อ๋อเทอร์โมมิเตอร์
คือมันหมุนมัน
อันนี้ตัวอันนี้เทอร์โมมิเตอร์
เลือก กินไม่ได้
นี่ อันนี้เทอร์โมมิเตอร์ อันนี้เป็นการวัดอะไรนะ ghost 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 orb ghost orb เนี่ย ถ้าเลเวลห้าเนี่ยแปลว่า ghost orb อยู่แถวๆนี้นะ
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ย
นี่ตรงนี้
อ่า
มี
กด กด orb กด orb กด orb กดอะไรไหนกด orb อ่า ไม่มีมี โอเคครับ อ่า ดูซิที่สองมีอะไร ไม่มีฮะ โอเค เดี๋ยวดูซิอย่าเล่นแล้ว
ไอ้เนี่ย
ช้า
ทำไมทำไมมันนานจัดเลยโอ้โห
มัน มัน ก็คือมัน มันอยู่ช่วงในการสอนไงเออ
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอะ อ๋อ สมุดให้ผีวาดนะครับอ่า
หนังสือหนังสือ
หรือจะเป็น ghost light หรือ ghost orb ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ได้แบบเล่น Phasmophobia จริงๆ
วาง วาง
เออ มันเป็นกับผีตัวนั้นจะ
ดรอป
วาดรูปวาดอะไรประมาณเนี้ย อ่าดอกปุ๊บถ้าไม่มีนี่ขึ้นมา
นี่ไง
ยังไง ถ้าเราปุ๊บมีประมาณนี้ขึ้นมาก็ผีก็เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรภูมิจำไม่ได้แฮะ ก็ช่างมันเถอะ เพราะเราไม่ได้เล่น
ได้ เขียนว่าได้
Phasmophobia อ๋อได้ ตาย
มันเขียนว่าได้
อ๋อได้เหรอ เออช่างมันเถอะ อ่ะขอดูหน่อยดิ ไหนได้ โอเค ช่างหัวมัน ตายก็ได้ครับ ต่อไป อันนี้เป็น อ๋อ how are you how old are you โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ถ้าเราพูดก็คือ how old are you ก็แปลว่า how old are you ก็แปลว่า มึงอายุเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ อ่า give me a sign where where do you where อะไร อะไรไม่รู้เหมือนกัน เอาไปเด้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 อ้าวหายโอเคเริ่มละ
วะ
อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเอ็กซเรย์ โอ้โหเริ่มมาก็มีเสียงหลอนนะครับ ว้าวหน้าตา map
โอ้เอ็กซเรย์
โอ้ประมาณนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยกระดานผีบอก
เสียงเสียง กูไม่ดังเลย เสียงเกมกูเดา
อันนี้เป็นค่าอ๋อ กูเดาเอ้ยกูดังเอ้ยอันนี้เป็นค่าพลังครับพลังเขาเรียกว่าค่าสตินะเรามีสองคนเนาะอ่าอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
อันไหนของกูอะดูออกด้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มาอันนี้เป็นอันนะอันนี้เลือกแผนที่นะนี่เลือกแผนที่นี่เลือกแผนที่
อ๋อ
กด play อ่ะอันนี้คือเลือกแผนที่นะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ home เหรออ๋อบ้านหลังเล็กโอเคแป๊บหนึ่งหา
มีหนัง
ภูมิ อันนี้ tower อะไรนะอะไรอะ tower เป็นหอสัญญาณเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ หรือเป็นป่าวะ
เพได้ไหม
เออไม่รู้เอาเอาด่านอื่นเอาด่านเออแพ้แพ้อย่าเพิ่งเพ
เพได้ไหม
อันนี้อะไรอะ เล็กเออไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาด่าน เอาด่านที่มันเล็กๆอ่ะเอาที่เล็ก
อืม โหนี่ no อันนี้ no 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 อันไดเออไอ้ไอ้ดับยากไม่เอาไม่เอา ยากยากยาก อะไรอะ ไม่รู้กุสติด เออเอาเอาเอานี่เปล่านี่เปล่านี่
อะไรยาก
อันนี้เป็นบ้านหลังเล็กไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นแบบอะไรนะ <coughs> เอาตาสลายผมจะเลือกอะไร
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เออเริ่มเลยดิเริ่มเลย
อัน นี้ง่ายอันนี้ง่าย
เริ่มเลยเริ่มเลยโอเค
ไป
ปะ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 บอกเลขกันดีกว่านะครับอ่า ก็ทุกอย่างจะเหมือน Phasmophobia หมดเลยครับแต่มันไม่เหมือน Phasmophobia ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น Minecraft เนาะอ่า โอเคกันนี้กำลังโหลดเกมนะ
ครับ
เฮ้ยหวัดดี
อ่า แชมป์
นี่ไง อันนี้ค่าสตินะ อันนี้เป็น map อ๋อดูสิอ๋อเป็นบ้านหลังเล็กเป็นบ้านหลังเล็กนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระท่อมเล็กๆนะเอาของกัน
ว่า
อันนี้เป็นกล้องวงจรนะ ยังไม่มียังไม่มีเราต้องเอากล้องไปด้วยไป ดูประมาณนี้เอาเทอร์โมมิเตอร์เออเอาไฟฉายสมุด แล้วก็ อันนี้เป็น ghost writing เป็นหนังสือนะ อ่ะภูมิแบ่งแบ่งกันแบ่งกันนะมึงเอามึงเอาอะไรนะ spirit box ไปอ่ะเอา spirit box ไปอันนี้เป็นวิดีโอนะอ่ะเอาไป อันนี้เป็นหนังสือเอาไป
อ่า
แบ่งกันแบ่งกันเป็นไฟอันนี้เป็นธูปนะไปเราไปดูกันดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นค่าความโกรธของผีเนาะโอเคปะ
ไม่ต้องกลัว
ลุมลุมลุมเออลุมอะไรลุยลุยลุย
อย่าไปกลัว
ไปฉายไปฉาย ไปกูมีไฟฉาย อ๋อผีนี่ชื่ออะไรวะเออใช่ลืมอ่านชื่อปั๊บปั๊บปั๊บลืมอ่านชื่อผีนี่ชื่ออะไรวะ
เว้ย
ผีนี่ชื่ออะไรวะ เออผีชื่อ
มันมี ค่าสติอันเดียวนะ
<coughs> ผีชื่ออะไรวะ
มันมีค่าสติ
ค่าสติเออช่างมันเถอะมันบอกแค่แค่นี้ผีชื่ออะไรวะภูมิอ่านดิ นี่ออกแมป ผีชื่ออะไรวะ ไม่บอกให้ผีชื่ออะไร มันต้องบอกสิ
ไม่มีไม่มีบอกไม่มี
โอเค ไม่บอกไม่บอก โอเค ไม่เป็นไร ไปสำรวจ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 ต่อไปภูมิภูมิใช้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  spirit box เลย
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ Where are you มึงอยู่ไหนวะ
มึงอยู่น้อยมึงอยู่
เทอร์โมมิเตอร์อะหาเทอร์โมมิเตอร์เอออันนี้สองขีดไม่มีไม่มีไม่มีสองขีดสิเฮ้ยห้องได้ดีโอลงไปลงไป
อย่าไปกลัวเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟก่อนผมผมก็ไม่ได้รู้มากนะครับ ว่ามันเปิดตรงไหนเนาะ
อันนี้
ถ้าไฟดับเราต้องไปเปิดอะนะเฮ้ยภูมิถ้ามันล่าเราก็ต้องมาแอบนะเฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
ห้อง อ่าข้างบน
ปะปะข้างบนเหรอข้างบนมีเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตามรอด้วยรอด้วยรอด้วยไหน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 นี่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฮ้ยทำไมไฟดับ
power die power die ไฟไฟหมด ไฟหมด
power down
ไฟหมดไฟหมดไฟหมดไฟดับไฟดับ
อ๋อ power down
power down power down โอเคจับจับเราลองหาพลังงานเฮ้ยอันนี้สองขีดสองขีดสองขีดอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่เอ้ยอันนี้นี่นี่ที่นอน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 เฮ้ยที่นอนที่นอนเฮ้ยเอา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 สมุดวางสมุดนะอันนี้นี่ดับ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 อ่ะวาง
นอนแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย ที่นอน ที่นอนว่ะ ดับดับ
ดูซิจะเป็นผีอะไร
มีไฟดับแล้ว
เดี๋ยวมึงช่วยจดกันนะอ่ะจับการเคลื่อนไหวเอาเอา
แล้วมึงโยนนี่ทำไม
จับการเคลื่อนไหวอ่ะจับการเคลื่อนไหวของผีเนี่ย อันเนี้ยโอเครอรอรอถ้ามันล่าเราไม่ซ่อนนะที่ซ่อนอยู่ไหนวะเออภูมิภูมิใช้ใช้ใช้สปิริต
ซ่อนอยู่
ใช้ใช้ spirit box เลยใช้ใช้ใช้ spirit box Where do you where ไม่รู้ไม่รู้ไม่อ่านอะไร
เวทคุณอยู่ไหน
อ๋อ Where are you อ๋อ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 อีกรอบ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 
เดี๋ยวมัน recharge อยู่รอก่อน
โอเคโอเคมามารอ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 อ้าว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 
มันไม่เขียนมันไม่เขียน
เฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์
เฮ้ย
โทรศัพท์โทรศัพท์
ใครโทรมาเวลานี้
อะไรอ๋อ นี่ธูปนี่ธูปอันนี้ธูปหอม
Where are you
Where are you คุณอยู่ไหนเหรออ้าวผีไม่มาแฮะอ๋อไอ้กูรู้ละไอ้เหี้ยมันต้องทำอย่างนี้เอาของโยนแม่งเลยเอาของโยนแม่งเลยเฮ้ยผีเออเอาผีมาจากไหนวะอะไรวะเอางงครับงงงงแป๊บนึงเออ
เออ ก็ เออ
The Ghost Where you join อะไรไม่รู้เหมือนกันไม่รู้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 เอาไหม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 เอาแมปอื่นเนาะโอเคอันนี้เป็น
เอาใหม่เอา อืมอืม
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เออไม่รู้เหมือนกันนะเป็นอะไร กด play กด play
เป็น map ตะเกียที่เรา
เอาแบบเมื่อกี้เอาเอาแบบไม่ใช่แบบ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอา high school เปล่า เล่นได้สองคนนะ โอ้ไม่เอาอันนี้ยาก อันไดนะอันไดอันดับ อันไดนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับอ่า บ้านในภูมิไม่ใช่บ้านผมโอเค อ่ะเปลี่ยนมาอีก
ปี
อันนี้เป็น Boom Shop
ยากยาก
เออไม่เอาไม่เอา เปลี่ยนเปลี่ยนไป เอานี้หรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้แหละอันนี้ไปเลย
นี่อันนี้น่าลอง โอเคกดเพลเลยปะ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 
ไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปเลยไปกัน
เอาละ โหลดครับโหลด map อ๋อระดับ normal โอเคระดับ normal ขนาดระดับ normal เรายังไม่ผ่านนะครับคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เราไม่รู้จริงว่าเมื่อกี้ผีมันล่านะมันไม่บอกเราเนาะ
easy ไม่ใช่เหรอ
ฮะผีเม็ดเมื่อกี้ผีมันล่ามันไม่
easy ไม่ใช่
โอเคมาละมาละโอเคไปเอาของเอาของ
เดี๋ยวกูขอที่ตรวจผี
เอาของเอาของเอออ๋อบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้อ่าสมมึงมีอะไรเทอร์โมมิเตอร์ ไปลุยลุยลุย
ได้
ไปลุยลุยลุย
กูมีกล้อง
ภูมิภูมิเดี๋ยวเราต้องตั้งกล้องกันนะเราเดี๋ยวเราลองดู ghost อะไรเนาะ ghost orb อะไรประมาณเนี้ย กูมีไฟฉายไฟฉาย นี่นี่ที่ซ่อนนี่ที่ซ่อนเดี๋ยวนี่ที่ซ่อน
ส่องไฟส่องไฟ
เดี๋ยว
ส่องส่องไฟไว้ส่องไฟ
มึงนำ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 
เดี๋ยวกูนำเอง
มึงนำมึงนำโอเค อันนี้หรือเปล่านี่เหรอนี่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
หยุดนี่คือการปล้น
อ๋อ ทุย <laughs> มามาเจอไม่เจอไม่เจอครับไม่เจอกี่เดียว
เออ
มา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 ต่อครับต่อ
ไม่มีไม่ มี
เฮ้ยเฮ้ยห้องใต้ดินครับห้องใต้ดินไม่ไม่ไม่
ห้องใต้ดิน
ห้องครัวหรือเปล่าห้องครัวหรือเปล่า นี่ห้องอะไรเนี่ย
ไม่มีเลยว่ะเงียบมากตรงตรงนี้
ห้องอะไรไม่รู้
ตรงนี้มีสาม
คนนี้เหรอ ไหนไหนไหน
ตรงนี้มีสาม
เออสามจริงว่ะ ไม่ไม่เฮ้ยมันมันใช่เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอวะ เอาธูปหอมมาธูปหอม
มีสาม
เอาธูปหอมกูใส่ทำไมเนี่ยชิบหายแล้วกู
เป็นคำพา
มันล่ามันมันล่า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 หรือเปล่า เอาคุยคุยเยอะ
ไอ้มันไม่ล่า
มันล่าหรือเปล่าหรือยังไง
เอาหนังสือวางเลย CHAMP หนังสือวาง
โอเค where are you โอเคหนังสือวางละ อ่ะจับการเคลื่อนไหวของผีอ่ะ เออไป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 รถไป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 รถ
เดี๋ยว
ไปไปไปดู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 ว่ามันมีอะไรเคลื่อนไหวหรือเปล่า อ๋อไม่มีไม่มี ไอ้ภูมึงตั้งกล้องยังไงเนี่ย ไอ้ภูมึงตั้งกล้องยังไงเนี่ย
กูไม่เห็นว่ะ
เอ้า เอาไอ้เหี้ยเอากูว่ามาอยู่นี่ได้ไงเอา ชิบหายแล้วกูไปดีกว่าไม่อยู่แล้วเฮียไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
กูดูกล้องไม่ได้
ช่วยกูด้วย กูว้าไปได้ยังไงไม่รู้อ่ะกูมาละโหล
กูดูกล้อง ดูกล้องไงวะ
อ่ะเอากล้องไปเอากล้องไปเอากล้องเอากล้องไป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  เอากล้องไปแบ่งหน้าที่กันเดี๋ยวกูอยู่รถ
มึงทุบมาเท่าไหร่
เดี๋ยวกูอยู่รถมึงไปตั้งกล้องตั้งให้มันดีๆล่ะ โอเคนะเดี๋ยวกูรอ กู ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้ไอหัวแดง
ผม ผม ผมตากล้องระดับเทพดูไว้ครับ
โอ้ยอยู่แล้วกดดูว่าตั้งยังตั้งยังตั้งยัง ตั้งยังตั้งยังตั้งยัง
มันต
ตั้งั้ยัง
งไม่ได้
อ้าว
มันตั้งไม่ได้วะ
ก็วางดีเฮ้ยไม่ได้ตั้งแค่วางอ่ะแค่วางเฉยๆอ่ะไม่ได้เหรอ
ตั้งแล้ว
ได้ยังได้ยัง
มันมันไม่ตรงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหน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  เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเอาเอากล่องมึงมึงวางตรงโต๊ะก็ได้นี่ กูกลัวมันล่าว่ะ อ๋อถ้าเราโยนสิ่งของประมาณเนี้ย ถ้าเราโยนสิ่งของประมาณนี้มันจะล่านะ ไปชิบหายประตูเปิดคนเดียวกูอยู่แล้วกูอยู่แล้วกูอยู่แล้วไปไปไปรถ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 ไปอยู่เลยเหี้ย ร้อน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 
เออ
ร้อนร้อนรถนี่ปลอดภัยสุดละ ดูกล้องดูกล้อง
เราหาที่
โอ้โหมึงตั้งมึงตั้งยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยภูมิมันมีผี เมื่อกี้
ที่เหรอ
มันมีผีเมื่อกี้เออกูจริง มันมีเสียงด้วยนะเมื่อกี้
ไหนวะ ขอดูหน่อย
โอเคห้องห้องเมื่อกี้อ้าวมึงหายไปแล้วมึงมึงอย่ากดออกนะรอจนกว่ามันจะออกอ่ะถ้ามึงกดออกมึงวางไว้ตรงนั้นแน่มึงโดนผีตุ๋ยแน่มึงเดี๋ยวระวังนะระวังนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยภูมิดูดูค่าผีเด็กค่าความกลัวผีเด็กเนี่ยดูค่าความกลัวผีเด็ก
อ๋อ
ระดับ ระดับไหนระดับสี่ได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเข้ามาระดับประมาณเนี้ยมันล่าแน่นอนมันล่า
ค่าสติเรา
สติลดเหลือเท่าไหร่หกสิบโอ้
ค่าสติเราเหลือ
หกสิบเหรอ เราไม่มียาเหรอ How are you มันพูดอะไรข้างนอกมันพูดทางในดีเฮ้ยเอาเข้าไปเอาไปก่อนไปก่อน หอมทุบหอม
กูก็กลัวเป็นเหมือนกันนะไอ้
เอาทูบหอมวางแม่งเลยอ่ะ เอา ทูบหอมมึงถอด
ในห้องนู้น
อ่ะกูดรอปแม่ง
อยู่ในห้องนู้นอ่ะเนี่ยในห้อง
ห้องไหนห้องไหนห้องนี้เหรอ อู้ใส่ซีคีซีคี
นี้ห้องนี้ห้องนี้
เออห้องนี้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 แหละ โอเคกูวางละ
วางกล้องวางกล้องวางกล้องตากล้องตากล้อง
กูวางละ วางก็วางวางวางเอาทูบหอมวางด้วยอะ แถมแถมแถม ไปไปไปที่รถไปที่รถวางกล้องยังไป
โอ๊ย อะไรวะ
วางกล้องดีๆอะไรอะไรอะไร อะไรทำมันล่าชิบหายนะ
ก็แตกเอง
เอาไอ้เหี้ยกล้องแตก โอเคไปไปไปที่รถไปรถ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 
ก็แตกเอง
ไปรถไปรถไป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 ชิบหายชิบหายรถทับวางกูไปอยู่ละ ตัวใครตัวมันละมึง
แล้วแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ในเหี้ยไปโทรศัพท์ดังเฉยเหี้ย
ไม่รอเลย
อุ้ย
ไม่รอกูเลยไม่รอกูเลย
ค่าสติเหลือสี่สิบเฮ้ยเดี๋ยวค่าสติเหลือสี่สิบ ดูดิดูดิ
เป็นไงบ้าง
อ๋อโอเค ดูเหมือนว่าของยังอยู่เหมือนเดิมไหมภูมิ ของอยู่เหมือนเดิม
มัน ไหม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นของอยู่เหมือนเดิม มันไม่มีแบบเสียง <sighs> เหมือนประมาณนี้ไม่มีเลย <coughs> ดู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 มีอะไรมีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า
ไม่มีเลยเลย
เออไม่มีเลยนะ พูดจริงเราจะทำอะไรอ๋อกูรู้แล้วภูมิจะทำอะไรอ๋อมึงอยู่ในรถนั่นแหละเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมามึงอยู่ในรถนั่นแหละกูมา
เราจะ ตายแล้วนะ
เดี๋ยวกู
มึงเห็นไหมเนี่ยเราจะตาย เราจะตายแล้วเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเสียงเองมึงอยู่ในรถนั่นแหละเดี๋ยวกูไปเสียงเองกูจะทำให้มันโกรธ มึงดูค่าความโกรธไปนะว่าเดี๋ยวรายงานกูตลอดด้วย
โอเคโอเค
มาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ย Hello my friend Hello my friend Hello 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 Hello
ประมาณสี่
มึงอยู่ไหน โคุยคุยคุยชิบหายแล้วชิบหายเอ้ยเอ้ยไฟดับไฟดับไฟดับประตูปิดชิบหายมันล่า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 
คือรอ
กูซ่อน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 ก่อนกูซ่อนก่อน กูซ่อนกูซ่อนกูซ่อนชิบหายมันล่ามันล่า เงียบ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 
ดูกล้องให้
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
เฮ้ยไฟไฟกระพริบกระพริบว่ะ
เออนี่นแหละไฟกระพริบ อยู่ได้ยังอยู่อยู่ได้ยัง เฮ้ยอยู่ได้ยัง เฮ้ย
ประตูเปิดแล้ว
อยู่ โอเค แปลว่ามันอยู่ได้ละ
ออกไปแล้ว CHAMP ออกไปแล้ว
มาไปออกมามามามันล่ามันล่าเมื่อกี้มันล่าออกมาก่อนออกมาก่อน โอเคบอกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจดสมุดดิ เดี๋ยวยี่สิบ ดูดูกล้องอ่ะดูกล้องก่อน ของอยู่เหมือนเดิมไหม ของอยู่เหมือนเดิม ของอยู่เหมือนเดิมของอยู่เหมือนเดิม โอเคไป
เป็นไงบ้าง
เออไปจดสมุด จดสมุด อ๋อ โอเค โกดอ๋อนี่ไงสมุด เป็นดิจิทัลเหรอ อ๋อไม่รู้เหมือนกัน spirit box อ๋อมันเมื่อกี้มันพูดหรือเปล่าภูมิเมื่อกี้ไม่ใช่ spirit box อ่ะ
มันไม่พูด
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น ghost อะไรวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อ กดกดหนังสือดิโอเค
มัน
D O T S อืมอ๋อมันเป็น เป็นการบอกอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นสูตรเหรอ โอ้โหภาษาอังกฤษล้วนๆเลย เมื่อกี้อุณหภูมิมาถึงห้าหรือเปล่า
เรายิงว่า
อ่าฮะ โอเค N อ๋อเราจะทำยังไงให้สรุปผลวะ เออภูมิภูมิป้าป้าไปล่ากันไปล่ากันไปล่าผีกัน ล่าผีกันมึง ไฟบ้านมืดชิบหายเลย
ครับครับ
โอ้ดู
เปิดไฟก่อนไหม
เปิดไฟแล้วเปิดไฟ เออเปิดไม่ได้เฮ้ย power down อ๋อ
เฮ้ยเอา
อะไรอะไร อะไรอะไร
ไฟดับ ไฟดับ
อ๋อเฮ้ยชิบหายละ อ๋อยัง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 ไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ต้องให้มันกด
ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลยวะ
กด
อะไรบ้าง เฮ้ย where are you
แล้วอยู่ มันอยู่ไหน
อยู่เปล่าอยู่หรือเปล่ามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะ
เออ อยู่ไหนวะ
ไฟ
ออกมาดิโว้ยกูโวยวายละ ไหนวะ
เฮ้ยเสียง อะไร
Where are พูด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 รอบพูดรอบพูดรอบพูดรอบ พูดรอบดิ เฮ้ยเดี๋ยว how old are you ชิบหายแล้วประตูเปิดคนเดียว เฮ้ยชิบหายละเฮ้ย เฮ้ยประตูปิดเฮ้ยประตูปิดคนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูซ่อนแล้ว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 ก
ถามรัวูๆถามรัวๆถามรัว
ซ่อนแล้ว เอา เดี๋ยวมึงถามรัวๆอะไรไอ้สัตว์มันหัวร้อนอ่ะเอาเอาไฟดับไอ้เหี้ยไฟเฮ้ยไฟไฟกระพริบไฟกระพริบ เอาไฟกระพริบเอาเอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไฟกระพริบเอา
ๆมันไม่ตอบอ่ะมันไม่ตอบถามรัวๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้คลิปเมียเฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงผีเสียงผี
นั่น
ชิบหายละภูมิ เฮ้ยชิบหายละอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เอามึงไปไหนอะ มึงไปไหน
ไปเร็วเร็วไปเร็ว
เออไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไปเร็ว
รอกูด้วยเฮียรอกูด้วยชิบหายละ
เอออยู่แล้ว
อุ้ยเสียวเสียวอุ้ยเสียวเสียว เฮียกูเล่นอะไรของกูเนี่ย
เมื่อกี้มัน
ดูกล้อง
เมื่อกี้ออกมาใช่ไหม
ดูกล้องดิ
เหมือนเห็นแวบ
ดูกล้องดิดูกล้องดิ
แวบ
เออดูกล้องดิ ไม่มีฮะ โอเคกล้องไม่มีแล้วเกิดขึ้น อืมกิเมียทรายมาถามอะไรในรถวะ
เหลือศูนย์แล้วนะสติเราอะ สติเราเหลือศูนย์แล้ว
เออเดี๋ยวซูแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันเกือบอู้ภูมิภูมิภูมิกินดูมึงมึงดูมึงดูมึงดู โอ้โหมันโกรธอะไรนักหนา
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ย
มันมันโกรธ
โกรธเลย มันโกรธสุดขีด
ไปทำอะไรให้มันโกรธไหม
เออเอาไม่โกรธเอาไม่โกรธเอาไม่โกรธ มามา
สงสัยเราถามรัวเกิน
นั่นแหละมึงถามมึงถามมึงคนถามย่อยไงเออ ประมาณนั้นฮะ ถามดิ Give me a sign เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ย
อะไรอะไร
ตกใจเหี้ยตกใจ มันออกล่าหรือเปล่า เมื่อกี้เสียงมันเสียงคำรามอ่ะ หาดู How are you มือยุ่เท่าไหร่ How old are you How old are you Where do you where ดูดูไป คุณเป็นอย่างไร มันล่าหรือเปล่าวะภูมิ How old are you
ถาม ดิถามวัยรุ่น
ถามรัวๆมึงถามรัวๆแล้วเฮ้ยใจเย็นดิ Give me a sign
กิบเอสไ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะนี่เสียงอะไรวะ
เสียง
เสียงที่อะไรวะ
มีเสียงได้ยินเสียง
เออได้เสียงวะมีเสียงมีเสียง กูได้ยินนะเสียงบ้ามึงแหละต่างที่ผายเลย
เออ
เออเหี้ย มามามา
เออ
เออ
ตรวจก่อนตรวจ ตรวจตรวจ มันไม่ดังแล้วว่ะ
อะไรอ่ะ เออไม่ดังละไม่ดังละ
ไม่ดังแล้วว่ะ
เออ
สงสัยมันมันไปห้องอื่น
เออนั่นนั่นน่าจะห้องอื่นหรือเปล่า เอาไปดิ
ปีชั้นสองไหมเนี่ย
ก็ว่านั่นแหละไปขึ้นไปขึ้นไป เอาห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรในห้องนอนเฮ้ยห้องนอน ดูรูปดิโคตรน่ากลัวเลย
ตรวจ ตรวจ ตำรวจ
ไปไหนอะ
ตรวจทุกห้อง
ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องซ่อน เมื่อกี้กูเกือบตายอะผู้ชม
อยู่ไหน
ผีผีมันอยู่ไหนผีผีมันอยู่
เฮ้ยมันไปไหนเว้ย
เขาว่ามันไปไหนแล้ววะมึงหนี
วิ่งไม่ได้แล้ว CHAMP รถ
กูวิ่งกูวิ่งได้กูวิ่งได้ ผีอยู่ไหนวะอ้าวมันไปอยู่ห้องไหนวะอยากรู้จริงๆไง เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่ห้องไหน
ก็ว่านั่นแหละมันอยู่ห้องไหนห้องเดิมหรือเปล่า
มันไม่ดังแล้วนะ
เออผีผีเอาผีว่าผีโอไลตายอย่างหรือเปล่าผมไปละ
เฮ้ย ยังดังอยู่ว่ะ
ไหนไหน ไหน ไหน
เมื่อกี้มันดังไหมไง
เออดัง เออนี่นะสามขีด เนี่ยสามหรือสี่ขีดตรงนี้แหละ ตอนนี้แหละ
มัน ห้อง
ก็ห้องเดิมนี่เอาไฟมาแล้วเอาไฟกับ
ผีผีเฝ้ารถด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีเฮ้ยผีไฟ
ผีผีเฝ้า
ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบเฮ้ยผีมาโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีมาผีมา ผีมาโอ้ผีมาผีมาผีมาโอ้ยเวนเวนไม่ไม่ผีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ่อนซ่อนซ่อน
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
ไอ้บอม
<laughs>
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เกือบตาย
เกือบไปแล้วไอ้โวยเอ้ยมาอยู่แล้วป้าป้าเราจบกันเถอะป่ะเราน่าจะรู้แล้วมันเป็นอะไร ออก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 ดีกว่าออกดีกว่า
ออกเดออก
ป่ะนี่คือหน้าหน้าสรุปผลมันเป็นอะไร D O T S ไม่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  อันนี้ไม่รู้เออ Spirit Box ไม่ กด
ปืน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 
เออภูมิมันเฮ้ยภูมิมันมันล่ามันพูดยังไงมันล่ามันพูดยังไงวะอ่าอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยนี่หรือเปล่านี่เปล่า นี่เปล่า อ่ะเปล่า
ไม่รู้
เอ้า อะไรของมึงวะเนี่ย ไม่ใช่ มันไม่ใช่เลเวลห้านะ อันนี้ ghost อ๋อมันล่า
มันไม่
มันล่า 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 อันนี้ อันนี้มันล่า อันนี้ ghost อันนี้ ghost อะไรเนี่ย อ๋อ Poltergeist อันไหนเป็น Poltergeist วะ Poltergeist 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 Poltergeist
น่าจะใช่
ไม่มี Poltergeist ไม่มี Poltergeist อะไรวะ Poltergeist ไม่มีเหรอ ปีสิอันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้
ไม่มี
อันนี้นี่เปล่า นี่เปล่า นี่เปล่า เออเลเวลห้าไม่ไม่ไม่ ghost ghost นี้เปล่า มันปิดเปิดไฟได้ สปีดแล้ว โอเค ประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าผิดว่าไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าอ้าว แตก
กูตาย
อ้าว ไม่ใช่ มันเป็น ghost เลยอะไม่รู้เหมือนกันนะ Successful ได้ศูนย์ดอลลาร์ โอ้โห ได้ตังค์น้อยมาก <laughs> ไม่ได้เลยสักบาทละ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ map นี้เนาะ ที่มีชื่อว่า เออ อะไรนะ Phasmophobia นะครับท่านผู้ชมครับ อ่า เป็น map ที่สนุกดีนะครับ เป็น map ผีแนวอะไรนะเล่นกับเพื่อนได้นะ หรือแนวไขปริศนาว่า ว่าผีตัวนั้นเป็นผีอะไรนะครับ อ่า โอเคครับ ก็แบบนี้ใครอยากเล่นก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างได้นะครับ อ่า เออ ให้พูดไปปากไปแล้วเนี่ย ปากไปแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็ทิ้ง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้ท่านผู้ชมเป็นดาวน์โหลดก็ได้นะ อ่า งั้นก็ผมกับคุณภูมิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ผมคลิปต่อไปด้วยเนาะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง พี พี ซี เอ็น เอ็ม Channel ด้วยนะครับ คือช่องคุณภูมิมาแหละ อ่า โอเคครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเคยนะ โอเคครับ ไปก่อนละ บ๊ายบายครับ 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 บ๊ายบายครับ